แต่พี่ฟิวครับอีเวนต์นี้กี่คะแนนครับ
อีเวนต์นี้เหรอครับกูให้ค่อนข้าง10นะเพราะว่าลงตาเดียวได้เลยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลงตอนนี้ออก secret เลยก็เลย10คะแนนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ 10 คะแนนเลยครับ
อุ้ยอุ้ย วันนี้ยิงยาวเลยว่าฟิลโกจนกว่าจะออก shiny ตัว secret เลย Friends only get in bro เออเกมนี้ Speed War มันมี
มัน เน็ต
buff นี่นะ
ที่นี่
Speed War มี buff ทำให้แบบว่าถ้าวางใกล้กับ unit ตัวไหนตัวนั้นจะได้อัพถูกลง50เอ้ย 15%
อ๋อ โคตรแจ่ม
โคตรเกย์
นะครับมารีวิวตัวละคร
อุ้ยรีวิวฟิลโกรีวิวอุ้ยอุ้ย
รอรอรอ รอ 1,800
อืม
โกหังมีกันทั้งบ้านเลย <laughs> มีกันทั่วบ้านทั่วเมืองอุ้ยอุ้ยอุ้ยการโจมตีอุ้ยขั้นหนึ่งเก่งมากเลยนะฟิวจ้าเมื่อกี้
อะไรวะ
ขั้นหนึ่งตีโคตรโหด
โอ้ยเก่งมากเลยดูดิ
เฮ้ยดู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 
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไอเอฟเฟกต์อลังการว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยน้ำตรงนี้แม่งไหนวะเด้อเอ้ยอุ้ย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยระบบ
ดีเทลดีเทล
game changing เห็นว่าเนี่ยเราอยู่ตรงนั้นแล้วเราไหลด้วยอุ้ยเกมอื่นทำไม่ได้นะเกมอื่นทำไม่ได้นะอยู่ตรงน้ำแล้วไหลอ่ะเกมอื่นทำไม่ได้ด้วยโอ้
เกมอื่นไม่คิดจะทำด้วยซ้ำพี่
เขาเรียกว่าเขาใส่ใจไง
ขั้นที่หนึ่ง damage 1,000 cooldown เท่าเดิมระยะเท่าเดิม
ตีเหมือนเดิมป่ะเหมือนเดิมโอเค
ตีเหมือนเดิมขั้นสองเหมือนเดิม
ขั้น3 เหมือนเดิมขั้น 4เหมือนเดิมโอเค
แค่ damage เพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้น cooldown ลดลงแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นอันนี้แค่ damage เพิ่มขึ้น
เก๋ขึ้น
อันนี้เอาเต็มแล้ว
ไหนครับ
โอ้ยจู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 เหมือนในเรื่องเลยเหมือนในเรื่องเลย
ยังไม่อีโวนะยังไม่อีโวเลย4,000แล้วไอ้เฮีย
โอ้ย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 เวลแหละเวล1
เวล36
โอเคโอเคคิดว่าตัวอะไรเข้ามาวะฟิวโก
กูจูเลียสต้องมาแล้วล่ะ
สัมผัสได้มันมา
เฮียมาอย่างเงี้ย
จูเลียสระดับเลยจูเลียสระดับ exclusive จูเลียส exclusive
secret กูให้ secret เลย
จูเลสซี่เ
Secret
ซื้อใครได้เหรอไม่ใช่แบบโกฮังเหรอ exclusive ไง exclusive
ไม่กูมันต้องเป็น secret เฮีย
โอ้ยจูเลียส secret เหรอ
ตัวมันต้องหายากมากแน่ๆ
ไป next stage พอดีเลยอ้ายกู69มึง1เราจะเป็น70ไปด้วยกัน
โอ้ no
ไอ้โค้ดออกไปเวล1มีตัว secret เดินออกไปน่าจะเทอยู่
โอ้
ไม่ได้เล่นเลยแต่มันมีตัว secret แล้วไอ้เหี้ย
แต่กูว่ารอบนี้ drop แล้ว จริงเชื่อกูดิ
ตอบอีกตัวไป shiny
No double แต่กูว่ารอบนี้ drop แล้วแชทจริง
แล้วจริง
รอบนี้แหละ drop ชัวร์จริง
อืม
แต่กูว่ารอบเนี้ยหนึ่งเนี่ยพวกเราแม่ง
เนี่ย
drop ตัว secret ว่ะแต่ว่ารอบเนี้ยแต่
ไม่อิน
ว่ารอบเนี้ย
รอบนี้อะไรวะ
no double กูมาละ rate drop 5%แล้วทำไมมันกระตุกจังวะ what the hell โอเคกันไปละแต่ว่ารอบเนี้ยคือรอบพิเศษที่โอกาส drop 5% และเล่นได้แค่3ครั้งต่อวันเลยเนอะ
เหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือน raid คิระเลยอะ
เอ้ยคิดเองคิดเองคิดเองอะไรเอ
เฮีย
คิดเองคิดเอง
ก๊อปเกมนี้เอก๊อปเกมนี้อะไรแต่ว่ามันจะ drop ใช่ไหมเบล
เออ
ไม่เข้าใจ
มันจะ drop secret ใช่ไหม ภายใน 3 ตานี้โอกาส
ใช่
drop 5% secret จะมาแหละ ใช่ไหมบอลเลือด1 ล้านเบลบอลเลือด1 ล้านอุ้ยเขาใส่เกราะมาด้วยใส่เกราะเพชรมาด้วยไอ้เหี้ยมีฮอกกูใช้ดาบ netherite แต่รอบนี้ drop แล้วจริงเชื่อกู กูว่ารอบนี้ตัว secret ออกแล้วจริงไม่อยากจะโม้แต่กูว่ารอบสุดท้ายเนี้ย
อย่างนั้นเหรอ เออ
มันต้องออกแล้วว่าแชทไม่อยากจะโม้รอบนี้กูได้ละ No doubles
อ้าวมันเตะกูออกก่อน
เอามันเตะเลย
เตะกูออกแล้วด้วยว่า
มันเตะเลย
เกมไม่อยากให้เล่นเลยเตะออกทันทีเกมกัก